เล่าเรื่องเด่น คุยเรื่องดัง ฟังกันได้ทุกวัน Big Talk Big Story
สนับสนุนโดยธนาคารอาคารสงเคราะห์
ครับแฟนเพจของ PostToday นะครับนี่ก็คือรายการ Big Talk Big Story โดยทีมงานของ PostToday วันนี้ผมมากับคู่หูนะครับคุณเกียรติศักดิ์ผิวเกลี้ยง
ครับผม อ่า
กลายเป็นคู่หูไปแล้วนะ
<laughs> ขอบคุณมากครับ
<laughs> ครับวันนี้ก็มีหลายเรื่องนะครับที่อยากจะนำมาพูดคุยกับแฟนเพจให้ได้รับรับทราบถึงสถานการณ์นะครับ
ครับผม ใช่ครับ
โดยเฉพาะเรื่องที่สำคัญที่เรา ขึ้นไว้ที่หน้าจอนี่นะฮะก็คือเรื่องของแบงค์
ใช่ครับ ครับผมธนบัตร
นะครับ ก็หมายถึงว่าเป็นธนบัตรที่ระลึกนะครับที่ ธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยได้ทำขึ้นนะครับ
ครับผม
เนื่องในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกนะครับพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ
ครับผม
ซึ่งก็ พิมพ์ออกมาแล้วก็ใช้อยู่ในปัจจุบันแต่ก็เกิดปัญหาหลายอย่างนะครับส่วนรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวจะมาคุยกันลึกๆเลยว่า
ครับผม ครับผม
ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นนั้นมีอะไรบ้าง
ครับผม
นะครับ
ได้ครับ
แต่ก่อนอื่นก็ต้องคุยเรื่องที่อยู่ในความสนใจอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องโควิด
ครับผม
นะครับเรื่องโควิดนี่คุณเกี้ยงยังยังทิ้งไม่ได้แล้วก็ยังกาดตกไม่ได้เลย
ใช่ครับ
นะครับเพราะว่าถ้าติดตามข่าวสารเนี่ย ยังเจอโควิดในบ้านเราเนี่ย
ใช่ครับ
ทุกวัน
ครับผม
นะครับถึงแม้ว่าจะเป็นเชื้อที่นำเข้ามาจากต่างประเทศหมายถึงว่าคนที่เดินทางมาจากต่างประเทศแล้วก็ถูกกักตัวแล้วก็เจอเชื้อเนี่ยก็ยังเกิดขึ้นอยู่ทุกวัน
ใช่ครับ
นะครับวันนี้เจอยี่สิบแปดราย
ครับผม
นะครับแต่ว่าหนึ่งในยี่สิบแปดรายเนี่ยเป็นการเจอเจอเชื้อในประเทศนะครับ
อ่า
คือติดจากในประเทศอ่ะ
ครับผม
เพียงแต่เป็นบุคลากรทางการแพทย์ใช่ไหมฮะ
การแพทย์ ใช่ครับแล้วก็กักตัว
อืม
เป็นคนที่กลุ่มกักตัวอยู่แล้วเป็นกลุ่มเดียวกับบุคลากรการแพทย์อ่าสี่ห้าคนที่เจอก่อนหน้านี้
ครับ ครับก่อนหน้านี้เนี่ยมีบุคลากรทางการแพทย์ห้า
ครับผม
ห้าท่านนะครับ
ครับผม
ที่ ดูแลผู้ป่วยดูแลคนที่ติดเชื้อแล้วก็ติดโควิดไปไอ้ตรงนั้นเนี่ยก็รักษากันอยู่เพียงแต่ว่าที่เจอใหม่วันนี้หนึ่งคนเนี่ยก็เป็นคนกลุ่มเดียวกัน
ครับผม ครับผม
เพียงแต่ว่า พอ อยู่ในกลุ่มห้าคนปุ๊บเนี่ยเขาก็กันตัวไว้ไง
ครับผม
แล้วก็มาตรวจเชื้อในภายหลังก็ปรากฏว่ามีเชื้อโควิด
ใช่ครับ
นะครับซึ่งซึ่งเรื่องเรื่องนี้ก็ มันก็ลามไปหลายเรื่องนะคุณคุณเกลี้ยงถ้าเราได้ติดตามข่าวสารอย่างเมื่อวานเนี่ย
ใช่ กรณีของ
อย่างกรณีที่เขาใหญ่ใช่ไหม
ใช่ครับคอนเสิร์ตของกรณี Big Mountain นะครับ
ครับ
ก็ปรากฏว่าเขาจัดสองวันสองคืน
อืม
นะครับคืนแรกก็ ปรากฏว่าไม่สามารถที่ทำตามการรักษาระยะห่าง
ครับ
ระเบียบ
มาตรการของกระทรวงสาธารณสุขอ่ะไม่ว่าจะเป็นการใส่หน้ากากอนามัย
สาธารณสุขได้สรุปแล้วก็คือ ใช่ครับ
มี เจลล้างแอลกอฮอล์ใช่ไหมรวมถึงการเว้นระยะห่าง
ทุกอย่าง ครับผมตอนขณะเข้าไปดูคอนเสิร์ตมีการ
ครับ
อะไรก็ว่าไปครับก็สรุปแล้วก็คือว่าทางผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาก็มีคำสั่ง
ครับ
ให้ยุติ
ครับ
การจัดงาน
ก็คืองานยุติไปเมื่อคืนนี้ประมาณสี่ทุ่ม
ครับ ครับผม
นะครับแต่ว่าทางจังหวัดเนี่ยเขาแจ้งให้ยุติตั้งแต่ช่วงเย็นแต่ทางผู้จัดงานก็
ใช่ครับ
ไม่ได้ยุติทันทีที่ทางจังหวัดแจ้ง
อ่าฮะ
ดังนั้นเรื่องนี้ก็กลายเป็นปัญหาทางวันนี้ทางผู้ว่าราชการจังหวัดก็ไปแจ้งความ
ใช่ครับ
นะครับเพื่อที่จะดำเนินคดีกับทางผู้จัดงานก็คือกลุ่มของปาเต็ดนั่นแหละใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ กรณีนี้ก็จะกลายเป็นกรณีที่เป็นประเด็นใหญ่ขึ้นมาเป็นเขาเรียกว่า Big Mountain Effect
ครับ
ก็คือว่าในช่วงเทศกาลปีใหม่ก็จะมีคอนเสิร์ตลักษณะเนี้ย
ครับ
กิจกรรมลักษณะเนี้ยอีเวนต์คอนเสิร์ตการแสดงก็จะถูกจับตามองเป็นพิเศษ
ครับ คือหลายจังหวัดเนี่ยได้วางโปรแกรมที่จะจัดอีเวนต์ลักษณะนี้ไว้แล้วเพื่อเป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวเป็นการจัดงานในช่วงปีใหม่นะฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
ก็ก็ถูกตั้งคำถามต่างๆมากมายว่าแล้วจะตัดจะจัดงานลักษณะนี้ได้หรือไม่
ใช่ครับ
นะเพราะว่ากรณีของ Big Mountain เนี่ยเป็นตัวอย่างนะครับซึ่งวันนี้ทางรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขคือคุณอนุทินเนี่ยนะฮะก็ออกมายืนยันนะว่าไม่ได้ห้ามจัดคอนเสิร์ตในช่วงปีใหม่นะครับแต่ว่าจัดแล้วก็ต้องมีมาตรการควบคุมโควิดอย่างเข้มข้น
ใช่ครับ
นะครับก็คือว่าประชาชนนี่การ์ดอย่าตกแต่จากกรณีของ Big Mountain มันก็มีการเปรียบเทียบอ่ะ
ครับผม
มีการเปรียบเทียบมีการกันแนะกันแหนการมีการส่งรูปภาพกันในในโลกโซเชียลเนี่ยมากนะ
ใช่ครับใช่ครับ
ว่ากรณีของเขาใหญ่ทำไมจัดไม่ได้แต่กรณีของอ่าการจัดงานฤดูหนาวไม่ว่าจะเป็นที่โคราชเหมือนกัน
อือฮะ
นะฮะหรือที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืมครับครับผม
จังหวัดอุดรคนก็มาร่วมงานมีคอนเสิร์ตเหมือนกันมีหมอลำ
อ่า
ทำไมถึงจัดได้
อ่าครับผม
แต่กรณีทำไมโคบิ๊กเมลเทนเนี่ยถึงถึงไม่ให้จัด
โดะ ใช่ครับผมใช่
นะฮะ เป็นเรื่องการเมืองหรือเปล่านะครับเพราะว่าการแสดงออกของคนที่
อ่านั่นครับ
ไปร่วมงานคอนเสิร์ตที่บิ๊กเมลเทนเนี่ย ก็มีการชูสามนิ้วบ้างมีการ
อ่าครับผม
คือคือกิจกรรมหลายๆอย่างสื่อไปในทางด้านการเมืองไง
ครับผม
คนก็เลยมองว่าที่ไปห้ามที่ไปยุติไม่ให้จัดงานเนี่ยเพราะว่าเขาแสดงออกทางด้านการเมืองหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม ก็สรุปแล้วก็คือกรณีของ Big Mountain เนี่ยเอฟเฟกเนี่ยครับก็แบ่งเป็นได้สามกรณีใหญ่ๆก็คือหนึ่ง
ครับ อืม
เรื่องการควบคุมที่ไม่เป็นไปตามกฎสาธารณสุข
ครับ
สองก็อย่างที่คุณสมชัยว่าก็จะถูกโยงไปด้านด้านการเมือง
ครับ
ประเด็นที่สามที่ใหญ่ที่สุดก็คือเอฟเฟกที่จะต่อไปสำหรับ
ปีใหม่
ปีใหม่
ครับ
ก็อย่างที่คุณสมชัยว่าในมาตรฐานเดียวกันไอ้อันนั้นก็คงเปรียบเทียบไปก็คงว่ากันไป
ครับ อืม
แต่ไอ้สิ่งที่จะเกิดขึ้นใหม่ในอนาคตเนี่ยก็จะกระทบอาจจะกระทบต่อเศรษฐกิจด้วยโดยรวม
ครับ ครับ
ครับผม
ก็คือทางรัฐบาลก็ยืนยันว่าจัดได้แต่ว่าทุกอย่างต้องเข้มข้น
จะได้ครับ เข้มข้น
การควบคุมจะต้องดูแลอย่างเข้มข้นตามมาตรการเป๊ะเลย
ครับผม ครับผม
นะฮะก็ต้องรอดูว่าเออรัฐบาลจะ ทำได้ไหมนะฮะเพราะว่าหลายจังหวัดเขาเตรียมงานพร้อมแล้วแหละ
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับใช่ครับ
นะฮะอ่าก็ก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับแล้วก็จะต้องอ่า
สำคัญ
กาดไม่ตกอย่างที่เราพยายามย้ำหรือทางรัฐบาลเองก็พยายามย้ำๆกันอยู่นะฮะ
ใช่ ผมว่าเจอพอเกิดกรณีนี้แล้วทุกคนน่าจะเข้มงวด
อืม
แน่นอนครับเพราะว่าจะมีมาตรฐานถูกเปรียบเทียบอย่างคุณสมชัยว่าครับผม
ครับ อืมครับ แต่อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันที่เราตั้งประเด็นไว้วันนี้เลยคุณเที่ยง
ครับ ใช่ครับ
คือเรื่องของอ่าธนบัตร
ใช่ครับ
นะครับปลอมไม่ปลอมถ้าถ้าเราสังเกตว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมีการส่งต่อข้อมูล
ใช่ครับ
นะฮะ
ตั้งแต่วันที่สิบสอง
อ่าวันที่สิบสองเนี่ยเป็นวันที่ทางธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับได้นำธนบัตรที่ระลึกนะครับในเนื่องในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช
ครับ ธันวา ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ออกมาใช้สองชนิดสองราคาด้วยกัน
ใช่ครับ
นะครับก็คือ ชนิดราคา หนึ่งพัน บาทนะครับแล้วก็ชนิดราคาหนึ่งร้อยบาท
ครับผม ครับผม
นะครับ แล้วก็อีกชนิดหนึ่งก็คือเป็นคล้ายๆธนบัตรที่ระลึก
ครับผม
ใช่ไหมฮะ
ครับผม
ธนบัตรที่ระลึกเนี่ยก็ใช้ได้ชำระหนี้ได้ตามกฎหมายเหมือนกัน
อ่า อ่าคือจริงๆทั้งสองชนิดเนี่ยเป็นธนบัตรที่ออกมาเพื่อเพื่อเป็นที่ระลึก
ครับ ครับ
นะครับผมก็คือมีฉบับละหนึ่งร้อยบาท
ครับ
นะครับผม ก็ตามรูปที่อ่า
นี่ฮะเรามีตัวอย่างมาให้กับแฟนเพจดูนะครับ
อ่า ฉบับหนึ่งร้อยบาทเนี่ยเป็นที่ระลึกนะครับ
นี่ครับทีมงานทีมงานนะครับช่วยซูมสักนิดหนึ่งครับนี่คือธนบัตร ชนิดร้อยบาท
ร้อยบาทนะครับ
นะครับ
แล้วก็คือร้อยบาทแล้วก็
นี่นะฮะ ด้านหน้าด้านหลังเป็นแบบนี้
ด้านหน้าขอด้านหน้า
สีก็จะออกเหลืองๆครับ
เนี่ยถือเป็นที่ระลึกเหมือนกันนะครับอันนี้เป็นชนิดหนึ่งร้อย
ครับ
นะครับผมแล้วก็ผลิตออกมายี่สิบล้านฉบับ
อืม
นะครับผม
แล้วก็อีกชนิดหนึ่งก็คือ
อีกชนิดหนึ่งคือ ชนิดอันเนี้ยชนิดอันเนี้ยคือเป็นชนิดที่มีปัญหา
กับ
นะครับผมชนิดอันนี้มีปัญหา
คือชนิดร้อยบาทที่ออกจากสีเหลืองๆใบนี้จะมีปัญหาเยอะ
ร้อยบาท นะครับเดี๋ยวอ่า เดี๋ยวเราจะคุยต่อว่ามีปัญหายังไงส่วนชนิดหนึ่งพันเนี่ย
ครับ ครับ
มันเป็นธนบัตรรูปตั้ง
ครับแนวตั้ง
แนวตั้งสำหรับว่าใส่กรอบ
ครับ ครับ
ใส่กรอบเพื่อสักการะอะไรก็ว่าไปแล้วก็
เก็บไว้เป็นที่ระลึกอ่ะ
เก็บไว้เป็นที่ระลึก
คนที่ไปแลกซื้อหรือว่าไปไปซื้อธนธนบัตรชนิดมาก็ส่วนใหญ่จะไม่จะไม่มานำออกมาใช้หรอก
ใช่ไม่นำออกมาใช้ฮะ
นะฮะ เอาไว้ใส่กรอบเป็นที่ระลึกอย่างที่คุณเกี้ยงว่านั่นแหละ
ใส่กรอบที่ระลึกแต่ว่าประเด็นแต่ว่าก็สามารถใช้ได้ใช้ได้ชำระตามกฎหมายแต่ว่าไม่ใช้ไม่ใช้เราเก็บไว้เป็นที่ระลึกมากกว่า
ครับ ครับ
แต่ประเด็นก็คือว่าใบละหนึ่งร้อย
ครับ
อ่า
ปัญหาอยู่ที่ว่าเอ๊ะ
อ่าคุณสมชายว่าถึงปัญหาเลยครับ
ก็คือปัญหามีการพูดถึงกันเยอะว่าใบละหนึ่งร้อยเนี่ยที่จะออกสีเหลืองๆเนี่ยเป็นเป็นแบงค์ปลอมหรือเปล่า
ครับผม ใช่ครับ
คนก็ไม่ไม่ไม่ค่อยจะ คือคนสงสัยฮะว่าปกติแล้วจะไม่เห็นแบงค์ลักษณะนี้แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย
ครับผม ครับผม
แบงค์แบงค์ร้อยสีเหลืองๆเนี่ย
ที่ไม่
แตกต่างนะแตกต่างกับแบงค์ร้อยเดิมนะครับคือจะออกสีแดงๆอย่างนี้อย่างชัดเจนแต่บังเอิญสีเหลืองๆนวลๆเนี่ยฮะมันไปคล้ายกับแบงค์พันด้วย
อ่า ครับผม
นี่ฮะสีถ้าถ้าเปรียบเทียบอย่างนี้แล้วเนี่ยอ่ามันก็จะเห็นชัดนะครับแล้วก็มันก็จะละไม้คล้ายกันนะครับ
ครับผมเดี๋ยวคุณสมชายช่วยถือไว้หน่อยแล้วเดี๋ยวผมช่วยอธิบายนะครับ
อ่า อ่า
กรณีแรกที่เป็นปัญหามากก็คือว่าสี
สีสีเหลืองนี้
ของ ครับผมไปใกล้เคียงกับแบงค์พัน
อ่า อ่านี่นะฮะถ้าถ้า
ซูมที่
เราเราได้ดูนี่นะฮะก็จะเห็นว่า
ให้น้องซูมคุณที่สมชายอ่า
สีมันจะคล้ายๆกัน
ครับ ปรากฏว่ามีคนนำแบงค์หนึ่งร้อยตั้งแต่วันที่สิบสองเนี่ยที่จ่ายแรกวันแรกเนี่ย
ครับ
มีการนำธนบัตรใหม่หนึ่งร้อยบาทเนี่ยไปใช้ซื้อตามร้านค้า
ครับ
แม่ค้าก็คิดว่าเป็นแบงค์พัน
อืม
ก็เกิดมีการทอนตังผิด ส่งส่ง
จ่ายจ่ายแบงค์ร้อยแต่ทอนให้
เก้าร้อยกว่า
เก้าร้อยห้าสิบเพราะเขาซื้อของห้าสิบบาทใช่ไหมฮะอ่า
เก้าร้อยกว่า หลักซื้อของห้าสิบบาทอะไรก็ว่าไปนะครับผมก็เกิดการก็เกิดว่า หนึ่งก็คือแม่ค้าไม่เข้าใจคิดว่าเป็นแบงค์อ่าคิดว่าเอ่อเขาคิดว่าเป็นแบงค์พัน
ครับ
อันนี้ไม่คิดว่าเป็นแบงค์ปลอมแต่นี้ประเด็นที่สองคือคิดว่าเป็นแบงค์ปลอม
ครับอืม
อ่าครับผมก็เลยอ่าครับผมตอนนี้ปัญหาก็ ปัญหาที่สองก็คือคิดเป็นแบงค์ปลอมคุณสมชายต้อง ต้องเอาเทียบกับแบงค์ร้อยครับ
อันนี้นะอ่า ครับอ่า
อ่าแบงค์พันมาก่อน
นี่นะฮะ
ครับผม ประเด็นที่สองก็คิดว่าเป็นแบงค์ปลอมเพราะว่าทุกคนเคยชินกับธนบัตร
ครับ เดิมก็คือใบนี้
ใบนี้สีนี้สีแดงๆไม่จะไม่คุ้นกับสีเหลือง
สีแดงๆนี่นะครับ ครับ
พอไว้ใช้ก็แม่ค้าที่รับก็คิดว่าเป็นแบงค์ปลอม
อืม
ก็มีบางร้านปฏิเสธการรับ
ครับ ก็คือถ้าถ้าเราเข้าใจอารมณ์ของแม่ค้าในต่างจังหวัดเนี่ย
ครับผม
บางทีก็อายุเยอะ
ครับผม
นะครับคนเฒ่าคนแก่ก็ไม่ได้ติดตามข่าวสาร อ่าเป็นประจำก็อาจจะสงสัยแล้วก็งงนะครับยิ่งสีละไม้คล้ายกันอ่าเนี่ยสีละไม้คล้ายกับแบงค์แบงค์พันด้วยเราคิดว่าอาจจะเป็นแบงค์พันเพราะเลขก็ใกล้เคียงกันอย่างนี้นะฮะ
ครับผม ใช่ใช่ครับ นั้นประเด็นพอเกิดประเด็นขึ้นน่ะ ในช่วงสองวันนี้ในโลกโซเชียลเนี่ยพูดถึงเยอะมาก
ครับ
อ่าแล้วก็มีคนเข้าไปถามในผู้ถึง ธนาคารแห่งประเทศไทยซึ่งเป็นผู้ผลิตเนี่ย
ครับ
จำนวนมากให้ช่วยชี้แจงว่าจะแก้ไขยังไงครับผม
คือถ้าถ้าเราได้ติดตามข่าวสารเนี่ยนะฮะความจริงแล้วทางแบงก์ชาติหรือธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยก็ได้ชี้แจงก่อนที่จะแบงก์ก่อนที่จะนำแบงก์นี้ออกมาวางในตลาดอยู่แล้วนะครับเมื่อวันที่
อืม วันนี้ อ่าใช่ครับผม ใช่อ่าครับผม
ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้นะครับ ทางคุณเศรษฐพุทธนะครับสุทธิวาธนฤพุทธนะฮะทางท่านเป็นผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยก็ได้แถลง
ครับผม
ก็คือแถลงไปเรื่องไปราวเลยนะครับว่าทางธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้จัดพิมพ์ธนบัตรที่ระลึกเนื่องในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ
อ่าครับผม
เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติในโอกาสมหามงคลพระราชพิธีบรมราชาภิเษกและยังเป็นการบันทึกเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญ ตลอดจนพระราชพิธีสะท้อนถึงวัฒนธรรมอันดีเอกลักษณ์ของความเป็นชาติไทยนะครับนี่ก็คือการชี้แจงของแบงก์ชาติที่ชี้แจงในวันที่
ใช่
ยี่สิบเจ็ด ว่าจะ เริ่มนำแบงก์ทั้งสองชนิดนี้ออกมา
ครับผม
ใช้ในวันที่ สิบสอง ธันวาคม
ครับผม
ซึ่งเป็นวันครบรอบหนึ่งปีของการเสด็จพระราชดำเนินเลียบพระนครนะครับโดยขบวนพหุยาตราทางชลมารคเนื่องในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยหกสิบสอง
ครับผม
นะครับธนบัตรที่ระลึก ชุดนี้จะมีสองชนิดราคาอย่างที่รู้กันอยู่ก็คือ หนึ่งพันบาท
รอย
หนึ่งพัน บาทเนี่ยจัดพิมพ์จำนวนสิบล้านฉบับ
ครับผม
แล้วก็ชนิดหนึ่งร้อยบาทจัดพิมพ์จำนวนยี่สิบล้านฉบับ
ใช่ครับ
นะครับโดยชนิดราคา หนึ่งพัน บาทเนี่ยอย่างที่บอกก็คือจะมีรูปทรงแนวตั้ง
ใช่
ส่วนใหญ่จะเอาไปเป็นที่ระลึกนั่นแหละนะครับ
ใช่ครับใส่กรอบไว้ใช่
โดยใช้หมึกพิมพ์แม่เหล็กสามมิติเปลี่ยนสีได้เป็นลักษณะต่อต้านการปลอมแปลงและก็เป็นเทคโนโลยีทันสมัยที่ใช้กับธนบัตรแบบปัจจุบัน
ใช่ ใช่ อ่ะครับผม
ส่วนราคาหนึ่งร้อยบาทนะครับมีลักษณะโดยรวมก็ต่อต้านการปลอมแปลงเช่นเดียวกับชนิดราคา ร้อยบาททั่วๆไปนะครับก็ใช้หมุนเวียนเพียงแต่ว่ามีการปรับโทนสีให้เป็นสีเหลือง
ครับผม ครับผม
นะครับ แล้วก็ นำออกมาใช้แล้ววันที่สิบสองอย่างที่รู้กันอยู่และหลังจากนั้นมันก็เริ่มจะมีปัญหาตามมา
ครับผม ใช่ครับ
จนกระทั่งวันนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ จนกระทั่งวันนี้ก็ทางแบงก์ชาติก็ออกมาชี้แจงอีกนะครับผม
ครับ วันนี้ก็คือทางรองนะครับรองผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยก็คือคุณไพบูลย์
ครับ
กิติศรีกังวานนะครับก็ได้ออกมาชี้แจงถึงธนบัตรที่ระลึกดังกล่าวเนี่ยว่า มีลักษณะต่อต้านการปลอมแปลงตามมาตรฐานขั้นสูงในระดับเดียวกับธนบัตรที่หมุนเวียน
ครับผม
ใช้อยู่ในตลาดตามปกตินะครับเช่นเดียวกับในอดีตประชาชนจึงมั่นใจได้ถึงความปลอดภัย ต่อการถูกปลอมแปลงแล้วก็สามารถนำไปใช้จ่ายหมุนเวียนได้ตามปกติเช่นเดียวกับธนบัตรทุกรุ่นนะครับ ที่สำคัญก็คือเขาก็บอกไว้ด้วยว่าประชาชนเนี่ยสามารถตรวจสอบธนบัตรทั้งสาม ตรวจสอบว่าอันไหนปลอมไม่ปลอมเนี่ยดูด้วยสามวิธีง่ายๆก็คือสัมผัส
ครับ
นะฮะสัมผัสก็คืออย่างนี้นะครับจับมาดูสัมผัสนะครับ
ครับ ให้คุณ คุณหยดชัยบอกคร่าวๆนิดหนึ่งฮะสัมผัสนะฮะบริเวณ
อืม อ่าเขาก็บอกว่าสัมผัสยกส่องพลิกเอียงนะครับ
ใช่ครับผม
โดยมีจุดสังเกตที่สำคัญเช่นความนูนของการพิมพ์นะครับ
ใช่ครับ
นี่ฮะความนูนของการพิมพ์ก็จะบอกชนิดราคาที่มุมธนบัตร
ที่ตัวเละ ตัว มันจะมีนูนความนูนอ่าฮะใช่ครับ
นะฮะ นี่นะฮะ แล้วก็คำว่ารัฐบาลไทยจะมีลายน้ำแถบสีที่มีภาพเคลื่อนไหวและก็มีมีบึกพิมพ์แม่เหล็กสามมิติเปลี่ยนสีได้
ใช่ครับ
นะฮะไอ้ตรงนี้นะฮะ
ใช่ครับเปลี่ยนสีได้
นะฮะ อันนี้อันนี้ก็คือลักษณะการ
ครับผม
พิเศษที่ทำขึ้นมาเพื่อที่จะให้สังเกตง่ายๆนะครับ
ครับผม
แล้วก็ เนี่ยฮะ
ครับผม
แต่มันมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งคุณเกลี้ยง
ใช่ครับแล้วเป็นปัญหาใหญ่ด้วย
ปัญหาใหญ่ก็คือว่าธนบัตรชนิดนี้ฮะที่พิมพ์ออกมาใหม่เนี่ย สามารถ
เข้า
เข้าเครื่อง Photoshop ได้
เข้าโปรแกรม Photoshop ได้
โปรแกรม Photoshop ก็คือโปรแกรมตัดต่อนะครับที่
ครับ รูปภาพ
คนที่เล่นคอมหรือว่าใช้ทั่วใช้งานทั่วไปเนี่ย
ครับก็
สามารถก็รู้กันอยู่แต่ถ้าย้อนไปดูเนี่ยนะครับ
ครับผม
แบงค์รุ่นเก่าๆที่ผ่านมาทุกทุกรุ่นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแบงค์ร้อยแบงค์ยี่สิบหรือแบงค์พันที่ทำออกมาก่อนหน้านี้นะฮะ
ใช่ ครับผม
เข้า Photoshop ปุ๊บเนี่ยเครื่องจะปฏิเสธเลย
ว่าฮะ
ไม่สามารถ
ไม่ให้ทำต่อ
ตัด ทำต่อได้คุณจะไป ทำเป็นแบงค์เพื่อจะมาใช้ในงานการอะไรเนี่ยไม่สามารถทำได้เครื่องปฏิเสธเลยนะครับ
ไม่สามารถทำได้ ใช่ครับ
แต่ทำไมรุ่นใหม่
แต่
ล่าสุดที่พิมพ์ออกมาเนี่ยแบงค์ร้อยแบงค์พันอย่างที่เราคุยกัน
ครับผม
สามารถ Photoshop ทำ Photoshop ได้เนี่ยถ้าแฟนเพจเราได้ดูที่หน้าจอนะฮะนี่ก็คือแบงค์ใบนี้นะครับ
ใช่ครับใช่ ใช่ครับ
ที่เราเอาเข้า Photoshop เพื่อเป็น เรื่องที่เราจะนำมาพูดแล้วก็บอกให้กับแฟนเพจรู้เนี่ยสามารถ
ใช่ สามารถทำได้
เนี่ยทำไมทำได้
ทีมงานสามารถเอาเข้า Photoshop แล้วทำแต่งมาเพื่อเป็นไฮไลท์ออกได้ในความจริงเราอยากทำทั้งสาม
ครับ
สาม สามรุ่นแต่ว่าอีกสอง
ครับ เพื่อเพื่อจะมาเปรียบเทียบให้ให้เห็นได้ชัดๆนะครับแต่ว่ารุ่นเก่าๆแบงค์ใบเก่าเนี่ยไม่สามารถทำได้
เทียบกัน แต่ว่าไม่สามารถทำได้ ทำไม่ทำไม่ได้ นะครับ
เครื่องปฏิเสธนะครับ
ใช่ครับ
แต่รุ่นใหม่เข้า Photoshop ได้
ใช่ครับ
ตรงนี้ก็มีการถามกันอยู่เหมือนกันนะครับในในโลกโซเชียลเนี่ยว่าเอ๊ะทำไมเอาเข้า Photoshop แล้วทำไมถึงตัดแต่งภาพออกมาได้
ใช่ครับก็อันเนี้ยครับผมการเข้า Photoshop ได้นี่ก็ยิ่งจะทำให้ประเด็นเรื่องของการกลัวแบงค์ปลอมเนี่ยยิ่งยิ่งมีความกังวลมากขึ้นไปอีก
อืม ครับ
อย่างที่อย่างอย่างอย่างที่เราคุณสมชายเล่าให้ฟังว่าปัญหาแรกก็คือคุณกรณีแบงค์แบงค์แบงค์ร้อยใหม่เนี่ยสีใกล้เคียงกับแบงค์พัน
ครับ ครับ
นะครับแต่ก็อีกกรณีหนึ่งก็คือสีที่แตกต่างกัน
ครับ
ทำให้คนคิดว่าแบงค์ใหม่เป็นแบงค์ปลอมใช่ไหมครับและการที่แบงค์ปลอมเอ้ยแบงค์ใหม่
เป็นแบงค์ปลอม อืม แบงค์ใหม่สีใกล้เคียงกับ
สามารถ ไม่สามารถเข้าเครื่องสแกน
อ่าเข้าเครื่อง Photoshop ได้
ได้ก็ยิ่งทำให้คนคิดว่าการปลอมเนี่ย
อ่า ครับ
จะเกิดขึ้นได้ง่ายใหญ่เลย
ครับ
นะครับก็เป็นเรื่องที่ผมว่าแบงก์ชาติเนี่ยจะต้อง
ต้องชี้แจงประเด็นนี้นะผมว่านะความจริงวันนี้แบงก์ชาติชี้แจงว่าธนบัตรรุ่นใหม่ที่ทำผลิตออกมาเนี่ย
ครับผม
มีมาตรฐานสามารถมีมาตรฐานขั้นสูงนะครับสามารถต่อต้านการปลอมแปลงได้แต่ทำไมถึง
ครับ ใช่ครับ เข้า Photoshop ได้
เข้า Photoshop ได้ไอ้นี่เครื่องใกล้ตัวเลยเล็กๆน้อยๆเลยนะฮะ
ใช่ครับเพราะว่าถือว่าแม้แม้ว่าแบงก์ชาติจะอธิบายว่ามันมีสี่ห้าจุด
ครับ
อ่านะฮะอันนั้นมันปลายทางในลักษณะของผู้ใช้มันเป็นเรื่องของปลายทางนะ
ครับ
ฮะผู้ใช้ผู้รับใช้เงินเนี่ยบางทีก็เราก็ไม่ค่อยจะสังเกตหรอก
ครับ
เพราะเราไว้ใจ
รับมาก็ใช้เลยอะไรอย่างนี้นะฮะ
ใช่ครับเออจะไว้ใจใช่ครับผม
ไอ้ตรงนี้มันก็จะกลายเป็นปัญหาโดยเฉพาะต่างจังหวัดเนี่ย
ครับผม
แม่ค้าพ่อค้าแม่ขายคนเฒ่าคนแก่หูตาฝ้าฟาง
ใช่ครับ
มันก็จะเกิดปัญหาขึ้นถ้าเป็นแบบนี้
อาจจะผมว่าจะเป็นปัญหาเอี่ยต่อยังเป็นปัญหาไม่จบเพราะว่าอย่างที่คุณสมชายบอกนี่เพิ่งแรกได้สองวันนะครับ
ครับ
สิบสองเปิดแรกเมื่อวันที่สิบสองและนี่สิบสองสิบสามสิบสี่วันนี้วันที่สาม
สิบสอง อืม
นะครับก็เกิดปัญหาแล้ว
ก็เกิดปัญหาแล้วความจริงเกิดปัญหามาตั้งแต่วันที่สิบสองแล้วแหละหลังจากมีการไปกดแบงค์แล้วก็มีหลายๆคนได้แบงค์มาก็เขาก็ตกอกตกใจไงพวกคนกลุ่มนี้ถึงแม้ว่าเขาจะ
ครับผม มีการเอาไปใช้ อ่ะครับ
อาจจะไม่ได้ติดตามข่าวสารที่แบงก์ชาติแถลงใช่ไหมฮะแต่ว่าเมื่อ
ใช่ครับใช่ครับ
นำออกมาใช้แล้วกลายมาเป็นปัญหาอย่างที่เราพยายามพูดให้ให้กับได้ฟังอย่างเงี้ยมันก็
ครับผม
แบงก์ชาติเองก็ต้องนำกลับไปคิดเหมือนกันว่า
ใช่ครับ
จะชี้แจงแล้วก็ทำความกระจ่าง
หรือว่าจะ
ทำให้ประชาชนมั่นใจได้ยังไงว่า
ใช่ครับผมว่าแบงก์ชาติยังต้องสร้างความมั่นใจให้กับประชาชน แล้วก็ประชาสัมพันธ์ให้กับประชาชนอีกต่อ
ครับ
อีกต้องอีกเยอะครับเพราะว่าจำนวนการผลิตเนี่ยเยอะถึงยี่สิบล้านฉบับนะครับแบงก์ร้อย
ครับ อืมแบงค์ร้อยยี่สิบล้านฉบับใช่ไหมฮะ
ครับผม
แล้วก็มีแบงค์พันอีก
สิบล้านฉบับ
สิบล้านฉบับโอ้โห
ครับผม
ตอนนี้แบงค์เหล่านี้ก็ ส่งถูกส่งไปตามธนาคารต่างๆแล้วแล้วก็หลายท่านแม้แต่น้องๆเราที่ออฟฟิศก็ยังไปแลกมาได้ตั้งเยอะ
ใช่ครับ อืมครับ ครับผม จะใช่ใช่ครับใช่ครับ
นะฮะ เขาคงไปแลกมาใช้นั่นแหละไม่ใช่ว่าแลกมา
ใช่ครับแรกมา
เป็นที่ระลึกหรอกนะ
ใช่ครับผม
อืมครับ
แรกที่ลึกก็ส่วนมากก็จะเป็นแบงค์พันครับผม
อ่ะอันนี้ต้องฝากกันไว้นะครับ
โอเค นะครับแล้วเดี๋ยวถ้ามันมีความคืบเอ่อมีความคืบหน้ายังไง
ก็ ครับ
เราจะ
ท้องแบงค์ชาติได้ยินคุณเกลี้ยงพูดอาจจะต้องไปออกมาชี้แจงไอ้ประเด็นที่ว่าเข้าเครื่อง Photoshop ได้นี่แหละ
อันนี้ผมว่าต้องที่ต้องชี้แจงเลยครับว่าทำไมทำไมไปพลาดตรงนี้ได้
ครับ อ่า
ครับผม
อุตส่าห์ทำมา
ครับ
ขั้นตอนต่างๆมาตั้งเยอะแต่ว่ามาตกม้าตายมาพลาดตรงที่ว่าเอาแบงค์เข้า
โอ้โหเทคนิคใหม่ ไป
Photoshop แล้วสามารถปริ้นออกมาได้ด้วย
ปริ้นมาได้ครับผมครับผมก็ถือเป็นเรื่องใหญ่นะครับเรื่องถือว่าเป็นเรื่องใหญ่เรื่องร้อน
ครับ เอาอีกเรื่องหนึ่งก่อนที่จะจากกันเรื่องตบท้ายเรื่องที่อยู่ในความสนใจแล้วก็แฟนเพจเรา ต้องการที่จะรับรู้เยอะมากก็คือเรื่องโครงการคนละครึ่งนะฮะ
ครับผม ครับผม ก็โครงการคนละครึ่งวันนี้กระทรวงคลังนะครับร่วมกับธนาคารกรุงไทยก็ได้ แถลงความพร้อมนะครับในการลงทะเบียนก็อย่างที่เรารู้กันว่าวันที่สิบหกตั้งแต่หกโมงเช้าเนี่ยจะเปิดรับลงทะเบียนเฟสสองจำนวนห้าล้านคน
ครับ
นะครับก็เป็นข้อมูลเดิมก็คือห้าล้านคนนะครับก็ตั้งตั้งแต่หกโมงเช้าวันที่สิบหกก็ลงได้เลย
ครับวันนี้สิบสี่นะ
นะครับผม วันที่สิบสี่พรุ่งนี้สิบห้า
ครับ มะรืนนี้สิบหก
สิบหกครับผมก็ลงได้เลยนะครับเงื่อนไขก็เหมือนเดิมอายุสิบแปดปีบริบูรณ์
อืม ครับ
นะครับผมแล้วก็ไม่เป็นผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ
ครับ
เดอเดอครับผมแล้วก็จะเปิดลงทะเบียนตั้งแต่หกโมงเช้าไปจนถึงห้าทุ่ม
อืม
จนกว่าจะครบห้าล้านสิทธิ์นะครับผม
ครับ
ทั้งนี้ผู้ตัดสิทธิ์ ที่คุณสมชายเน้นนักเน้นหนาคือผู้ที่ถูกตัดสิทธิ์โครงการแรกในเฟสแรกที่ไม่ได้ใช้สิบสี่วันมาลงเฟสนี้ได้
ครับ ได้เขาเปิดโอเพนแล้วนะฮะ
ครับผม อ่าได้ครับส่วนกรณีสิบล้านคนเดิม
ครับ
นะครับสิบล้านคนเดิมไม่ต้องทำอะไรก็ไม่ใช่หมายความไม่ต้องทำอะไรสิบล้านคนเดิมเนี่ยในวันที่สิบหกเนี่ยนะครับในแอปอ่าถุงเงิน
ครับ
อ่าไม่ใช่ครับแอปเป๋าตังของคุณนะครับเข้าไปที่โครงการคนละครึ่งจะมีอ่าจะมีอ่าข้อความเตือนขึ้นมาบอกว่าขอให้คุณกดรับ
อ๋อ
ขอให้ขอให้คุณกดรับ
ก็ ก็เหมือนกับเข้าแอปแล้วก็เราจะจ่ายเงินคนละครึ่งนั่นแหละเพียงแต่ว่าวันที่
ครับผม อ่าก็มันจะเขาจะจะเด้งเตือนขึ้นมา
เพียงแต่ว่าวันที่สิบหกอาจจะมีอ่าปุ่ม
ตั้งแต่วันที่สิบหกไปไม่อาจจะมีข้อความเด้งเตือนขึ้นมาว่าให้คุณกดรับ
อ่า ครับมีวันเดียวไหมหรือ
ไม่ครับอันนี้จะ
ถ้าไม่กดรับก็ยังจะมีข้อความนี้อยู่
จะมีข้อความอันนี้ไปจนถึงวันสุดท้ายวันที่สามสิบเอ็ดมีนาจนกว่าคุณจะกดรับ
อ๋อ ครับอืม
เอาถ้าคุณไม่กดรับแสดงว่าคุณก็ไม่ใช้ต่อก็แค่นั้นเองแต่ว่า
อ๋อ ครับ
อันนี้จนถึงวันสุดท้ายนะครับจะไม่มีวันหมดอายุ
คือถ้าไม่กดรับคุณก็ไม่ได้ห้าร้อยบาท
ไม่ได้ห้าร้อยบาทในวันที่หนึ่งก็ยังไม่ห้าร้อยบาทก็จะจะยังไม่เข้า
ครับ ยังไม่เข้าแต่สามพัน
อ่าครับ
บาทก็ยังใช้ได้เหมือนเดิมถึงวันที่
ใช้ได้เหมือนเดิม
สามสิบมีนา
สามมาครับสามสิบเอ็ดมีนานะครับอ่าอันนี้อันนี้กระทรวงคลังให้ความชัดเจนตรงนี้มากนะครับ
ครับ ครับ
อ่าอันที่สองก็คือว่าห้าล้านคนแรกย้อนไปนิดห้าคนล้านแรกยังเหมือนเดิมก็คือว่าสิบสี่วันไม่ใช้ ก็ถูกตัดสิทธิ์เลย
ครับ
และไม่สามารถลงทะเบียนรอบใหม่ได้หากมีรอบเก็บตก
อ๋อหมายถึงว่าถ้าลงทะเบียนได้ในครั้งที่สอง
อ่าห้าล้านคนเนี่ย
ห้าล้านคนถ้าลงทะเบียนได้คุณต้องใช้สิทธิ์ก่อนใช้หนึ่งบาทสองบาทสามบาทต้องใช้ภายในสิบห้าวันแรก
อ่า ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อครับ
ก็อย่างที่เมื่อกี้ผมเล่าไม่จบไปนี้ว่าห้าล้านคนก็เอ่อคนคนที่ไม่ได้เฟสหนึ่งสามารถมาลงเฟสสองได้แต่ต้องต้องไปเข้าเงื่อนไขว่าต้องใช้ภายในสิบสี่วัน
ครับ ครับ
ถ้าภายในห้าล้านคนนี้ไม่ใช้ภายในสิบสี่วันก็จะถูกตัด
สิบสี่วันนะไม่ใช่สิบห้าวันนะ
อ่าสิบสี่วันครับ
ภายในสิบสี่วันต้องใช้
ภายในสิบวันสิบสี่วันต้องใช้
ก็คือสองอาทิตย์นั่นแหละ
สองสัปดาห์ใช่ครับถ้าไม่ใช้ก็จะถูกตัดแล้วก็ไม่สามารถลงเก็บตกได้
ครับ ครับ
นะครับขั้นตอนลงทะเบียนก็เหมือนเดิมเข้าไปในเว็บอ่าเราคนละครึ่ง
ครับ
แล้วก็เตรียมบัตรประชาชนเตรียมเลขที่กรอกเลขที่บัตรประชาชนรหัสข้างหลัง
ก็คือหมายเลขสิบสามหลักบนบัตรประชาชน
ใช่ครับ ใช่ครับเลขที่บัตรประชาชน
ครับ
แล้วก็รอรับ เอส เอ็ม เอส
ครับ
นะครับแล้วก็ติดตั้งแอปพลิเคชันเป๋าตัง
อืม
ยืนยันในระบบเป๋าตัง
ครับ
เติมเงินไปก็ใช้ได้
เมื่อทาง ระบบแจ้งมาว่าคุณได้สิทธิ์นั้นแล้วเนี่ย ต้องใช้คือไปใช้อ่ะคนที่ผ่านมาคนเสียสิทธิ์หนึ่งก็คือว่าพอตนเองได้สิทธิ์แล้วไม่ใช้สิทธิ์ในสิบสี่วันเก็บไว้ก่อนบ้างอะไรบ้างหรืออาจจะคิดว่าไปใช้วันท้ายๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ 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 ใช่ครับ
ปรากฏว่าวันท้ายๆหาร้านค้าซื้อไม่ได้ขึ้นมาเนี่ยก็จะเสียสิทธิ์ได้นะอ่า
ใช่ครับก็สิบล้านคนในวันข้อมูลล่าสุดของวันนี้อ่าของเมื่อวานนะครับสิบสามธันวาสิบล้านคนที่ลงทะเบียนรอบแรกเนี่ยมีคนใช้เก้าล้านห้าแสนคน
ครับ เก้าล้านห้าแสนคน
เก้าล้านห้าแสนคนมีประมาณสี่แสนกว่าคนไม่ใช้
ครับ อืมก็ถือ
ก็เดี๋ยวต้องดูว่าในรอบเก็บตกเนี่ยรัฐบาลเนี่ยจะเอาสี่แสนของเฟสหนึ่งเนี่ยไปเก็บในรอบเก็บตกของเฟสที่สองไหม
ครับ
ครับผมร้านค้าก็มีเข้ามาแล้วถึงเก้าแสนเจ็ดหมื่น
ร้านค้า
ร้านค้า
อืมครับ
ครับจะทะลุล้านตามที่นายกอยากได้นะครับ
อืม
ครับผมแล้วก็ยอดการใช้
ร้านค้าก็ยังเข้าได้เรื่อยๆนะเขายังไม่
ร้านค้าไม่มีกำหนดร้านค้าเข้าได้เรื่อยครับขออย่า
ครับ เข้าจนกระทั่งถึงวันที่สามสิบมีนาก็ได้
เป็ด ครับเข้าแล้วขออย่าไปทำผิดเงื่อนไขอย่างเดียวครับผม
อืมครับ
แล้วก็ยอดการใช้จ่ายก็ทะลุไปถึงสี่หมื่นกว่าล้านละ
ครับถือว่าทะลุเป้าแล้วมั้ยอย่างนี้
สี่หมื่นสี่หมื่น สี่หมื่นสามพันล้านได้ตามเป้า
ได้ตามเป้านะครับ
ครับครับผม
อ่า
ครับผม
ก็ก็เอามาบอกไว้เพื่อให้เตรียมตัวกันไว้ว่าอีกสองวันนะครับใครที่รอโครงการนี้ที่จะเข้าในเฟสสองนี่เตรียมเตรียมความพร้อมไว้
ใช่ครับ เตรียมความพร้อมไว้แล้วก็ติดตามเว็บไซต์
นะครับ
PostToday เพราะเราจะลงเตือนลงข่าวเตือนให้ตลอดว่าพรุ่งนี้
ครับ อืม
ให้ไปลงทะเบียน
คือทุกอย่างจบหมดแล้ว
จบมาแล้วครับจบมาแล้ว
ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปจากนี้แล้วนะครับรอแต่ว่าวันดีเดย์วันที่
ใช่ครับ ใช่
วันวัน วันที่สิบหกอย่างเดียว
ใช่ แล้วก็ทางธนาคารกรุงไทยก็ผู้บริหารกรุงไทยระดับสูงก็ยืนยันว่าระบบไม่ล่ม
ครับ
วันที่สิบหกเนี่ยเขารองรับได้
ครับ
นะฮะ
ครับ พ่อเฒ่าแม่แก่หรือว่าลูกหลานต่างๆที่ ผมไปต่างจังหวัดเขาคุยโครงการนี้กันเยอะนะ
เยอะครับเยอะครับ
ร้านค้าร้านก๋วยเตี๋ยว ในชนบทเนี่ย
ครับผม
มีคนละครึ่งกันหมดเลย
คนละครึ่งกันหมดเลย
นะครับ
แล้วก็คือลูกหลานก็เอาโทรศัพท์ของเอ่อพ่อแม่พี่ป้าน้าอา
ครับ
ครับผม
มาสมัครให้
สมัครให้ครับผม
นะครับก็ถือว่าเป็นโครงการที่กระตุ้นการใช้จ่ายได้ดีพอสมควรนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้ามีอะไรคืบหน้าไปกว่านี้หรือมีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับคุณเกลี้ยงจะมารายงาน
ครับผม
ความเคลื่อนไหวให้ทราบเป็นระยะระยะนะครับก่อนจากกันนะครับเหมือนเดิมก็มีสิ่งดีๆจากผู้สนับสนุนรายการของเราก็คือธนาคารอาคารสงเคราะห์ธนาคารบ้านของคนไทยนั่นเองนะครับหรือธอสนะครับเขาก็มีโครงการ
ครับผม
โครงการเดิมนะครับที่ผมพยายามนำมาพูดก็คือ สลากออมทรัพย์ธอสชุดเกรดดาวนั่นเองนะครับออมได้ได้ดอกได้ลุ้นแถมได้บุญไม่รู้จบกับสลากออมทรัพย์ธอสชุดเกรดดาวนะครับหน่วยละ ห้าพัน บาทเงินต้นครบดอกเบี้ยดีมีสิทธิ์ลุ้นรางวัลทุกเดือน รวมยี่สิบสี่งวดนะครับรางวัลที่หนึ่งมีมูลค่าสูงถึงหนึ่งล้านบาทนะครับ รวมทั้งมีรางวัลเลขท้ายสองตัวเลขท้ายสามตัวแล้วก็
ครับผม
รางวัลเลขสลับเลขท้าย
ใช่
ฝากครบกำหนด สองปีก็จะได้ผลตอบแทน ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับเปิดจำหน่ายความจริงแล้วเขาเปิดจำหน่ายมาตั้งแต่วันที่ยี่สิบตุลานั่นแหละวันนี้ก็ยังมีอยู่ใครสนใจก็ยัง
ครับผม ใช่
ไปหาไปหาซื้อได้นะครับลูกค้าใหม่เหมือนเดิมอย่างที่บอกนะครับใครไม่เคยซื้อสลากก็ต้องไปเปิดบัญชีสลากผูกกับบัญชีออมทรัพย์
ใช่ครับ
ของธนาคารเขาก่อนนะครับแล้วก็ลงทะเบียนผ่านโมบายแอปพลิเคชัน จี เอช บี โอ ที่ธนาคาร อาคารสงเคราะห์ทั่วประเทศส่วนลูกค้าที่เคยซื้อสลากกับธนาคารแล้วเนี่ยก็ซื้อผ่านโมบายแอปพลิเคชัน จี เอช บี โอ ได้เลยที่สำคัญเงินจากการขายสลากของธอสชุดเกรดดาวครั้งนี้ก็จะนำไปปล่อย เป็นสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำเพื่อสร้างโอกาสให้กับคนไทยมีบ้านนะครับ
อืม
ง่ายๆเลยหรือสงสัยก็โทรไปที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หก สี่ ห้า เก้าพัน ศูนย์ สอง หก สี่ ห้า เก้าพัน
ครับผม
นะครับนี่ก็คือโครงการดีๆกับธนาคารธอสนั่นเอง
ครับ
วันนี้เวลาหมดแล้วนะครับผมกับคุณเกลี้ยงลาแฟนเพจไปก่อนเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้เวลาเดิมนะฮะวันนี้ลานะครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดยธนาคารอาคารสงเคราะห์ ธนาคารบ้านของคนไทย
เล่าเรื่องเด่นคุยเรื่องดังฟังกันได้ทุกวัน Big Talk Big Story